ผ้าปาเต๊ะลายโบราณนะคะ ตัวนี้เย็บถุงมาแล้วสามารถนุ่งได้เลย แต่วันนี้เปรี้ยวไม่ได้เอามานุ่งให้ดูนะคะ เปรี้ยวจะให้ดูงานที่ลูกค้าสั่งตัดนะคะ ก็ลูกค้าบอกว่าให้เอาก้นนะคะ ก้นก็คือตรงนี้นะคะ มาตัดไว้ด้านหน้านะคะ ตัดเป็นหางปลาน่ารักน่ารักนะคะ ก็ลูกค้าสั่งตัดบอกว่าอยากได้ตรงก้นมาไว้ด้านหน้านะคะ แล้วก็ตัวผ้าอยู่ด้านหลังนะคะ ก็คือผ้าตัวนี้เลยนะคะ ใครที่เอาไปนุ่งนะคะ ผ้าตัวนี้เย็บถุงมาแล้วนะคะ ผ้ากว้าง 2 เมตรสามารถนุ่งได้เลย หรือถ้าใครเอาไปตัดก็สามารถตัดเป็นหางปลาป้ายนะคะ ยังสั่งตัดกันเข้ามาได้นะคะ นี่ลูกค้าสั่งตัดมานะ เป็นลายเดียวกันนะ สวยมากลายนี้นะคะ ไม่เหมือนใครจริงๆเลย เป็นลายโบราณนะคะ เดี๋ยวมาดูสีดีกว่านะคะ ว่ามีสีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปแขวนผ้าให้ดูไว้ตรงนี้นะ <coughs> ก็นะคะมีสีดำก็คือสีที่เอามาตัด ผ้าตัวนี้นะคะ สีดำนะสี อีกสีหนึ่งเป็นสีน้ำเงินนะคะ สีกรมนะ สีแดง แล้วก็สีเขียวนะคะ ตอนนี้มีอยู่4สีนะคะ ราคา 169 บาท ผ้ากว้าง 2 เมตร ใครเอาไปนุ่งธรรมดาก็คือเย็บถุงมาแล้วสามารถนุ่งได้เลย ส่วนใครที่เอาไปตัดเป็นผ้าถุงนะคะ ก็ประมาณนี้เลย มีลูกค้าเอาไปตัดชุดแสกก็น่ารัก มันเป็นลายโบราณ มันจะเก๋อะรุ่นลายนี้นะคะ ไม่เหมือนใครไม่มีใครเหมือนนะ สวยมากๆ สามารถสั่งไปตัดกันได้ราคา 169 บาทนะคะ หรือสั่งตัดกับทางร้านนะคะ ก็ยังสั่งตัดกันเข้ามาได้ ส่งไซส์แล้วก็เลือกผ้าได้ทุกลายในร้านนะคะ ขอบคุณมากค่ะ